สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้จะพา เอฟ ซี เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่าน ไปชมธรรมชาติบรรยากาศดีๆ ฟ้าหลังฝนที่สุดแผ่นดินตะวันออก จังหวัดตราดบ้านเราครับทุกคน ถ้ามาจากตัวเมืองตราดใช้ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่แปด ระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร ผ่านตัวอำเภอแหลมงอบ สองฝั่งถนนหน้าโรงเรียนชุมชนแหลมงอบและหอประชุมแหลมงอบ จะมีรถเข็นจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม หลากหลายเมนูครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหมาล่าลูกชิ้นทอดส้มตำ ยำนานาชนิด บางวันมีข้าวต้มมาขายด้วยครับ เราสามารถจอดรถริมทาง แวะเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยอาหารเครื่องดื่มที่เราต้องการ ไปนั่งชิลๆนั่งดื่มนั่งทานที่ศาลาของเทศบาลตำบลแหลมงอบได้เลยครับทุกคน ที่บริเวณสุดแผ่นดินตะวันออก จะมีม้านั่งให้เรานั่ง มีศาลานั่งชมทะเลที่จอดรถสะดวกสบายอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นครับทุกคน นั่งชิลนั่งทานนั่งดื่มชมบรรยากาศทะเลสวยๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แอดมินได้เก็บภาพบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนที่สุดแผ่นดินตะวันออกบรรยากาศดีมากครับ แต่ว่ามองเห็นเกาะช้างไม่ชัดครับ จะมีกลุ่มเมฆอยู่บนยอดเขาเห็นไหมครับ ขาวๆเป็นปลุยสวยมากเลยครับทุกคน ปกคลุมเกาะช้างเลยครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้แหละครับ คลื่นลมสงบครับทุกคน อากาศเย็นๆมีลมนิดๆนะครับ สดชื่นมากเลยครับ อากาศดีมากครับ ปลอดโปร่งหายใจได้เต็มปอดเลยครับทุกคน สดชื่นมากครับ อยากให้ทุกท่านได้มาชมบรรยากาศ มาซึมซับบรรยากาศ ที่สุดแผ่นดินตะวันออก อากาศดีๆ ที่แหลมงอบจังหวัดตราดด้วยตนเองเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย